พระเอกสรพงษ์ชาตรีนั้นเกิดจากการแสดงหนังที่กำกับโดย ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลซึ่งในสมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนหัวสมัยใหม่นะครับ หนังเรื่องแรกของคุณสรพงษ์ที่แสดงก็คือเรื่องมันมากับความมืดออกฉายปี สองพันสิบสี่ และจากนั้นนะครับคุณสรพงษ์ชาตรีก็แสดงหนังอีกหลายเรื่องติดต่อกันเรื่อยมา แต่ละเรื่องนั้นบทบาทการแสดงไม่จำกัดเฉพาะเป็นพระเอก บางทีก็เป็นพระเอกแบบผู้ร้ายก็เป็นแล้วก็ไม่ถือคตินะครับว่าพระเอกในหนังจะแพ้ไม่ได้ จะตายไม่ได้ เขาชื่อการนั้นเปิดฉากมาสรพงษ์ชาตรีเป็นหมอการ ก็ถูกยิงนะครับ แล้วเวลาแสดงกับพระเอกรุ่นพี่อย่างพระเอกสมบัติเมธานีบางครั้งก็เป็นลูกไล่ให้นะครับบางทีก็แสดงเป็นลูกด้วยซ้ำไป การไม่ถือคตินะครับว่าจะต้องเป็นพระเอกตลอดทำให้พระเอกสรพงษ์ชาตรีนั้น รับงานแสดงภาพยนตร์ได้ในหลากหลายบทบาท จากปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรื่อยมานะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เรื่องนี้แหละครับจะเป็นเรื่องแรกที่พระเอกสรพงษ์ชาตรีนั้น นอกจากจะ มีอายุสั้นในหนัง แล้วยังต่อเนื่องนะครับกลายเป็นพระเอกที่ต้องเดินหิ้วหัวตัวเอง ตั้งแต่เกือบกลางเรื่องไปจนถึงจบเรื่อง จากหนังของศรีสยามโปรดักชั่น ในเรื่องผีหัวขาด หนังออกฉายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงหนังเอเธน โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง และก็เป็นหนังที่ทำรายได้สูงนะครับคนดูสมัยนั้นดูแล้วก็ชอบ แม้ว่า special effect ในสมัยก่อนนั้นบางคนบอกว่ายังไม่ค่อยดี แต่ผลจากการแสดงหนังเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ชื่อของพระเอกสรพงษ์ชาตรีนั้น เป็นพระเอกที่แสดงหนังในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นสากลนะครับไม่ยึดติดกับบทบาทใดบทบาทหนึ่ง เป็นนักแสดงที่แสดงออกเรียกว่าได้ทุกโอกาสทุกบทนะครับแล้วแต่ผู้กำกับพิจารณาแล้วจะเห็นความเหมาะสมและนี่ก็เป็นหนังผีเรื่องแรกนะครับที่พระเอกสรพงษ์ แสดงเป็นผี แล้วก็เป็นผีแบบพิสดารนะครับเดินหิ้วหัวเพื่อตามล่าตามล้างแค้น คนที่ทำให้พระเอกนั้น ต้องเสียชีวิต